มาดูชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมบ้างนะคะ ชาวราศีธนูได้แก่ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 16 มกราคม Energy ไพ่ใบแรก ของชาวราศีธนูคือไพ่9เหรียญ ไพ่9เหรียญเป็นไพ่ด้านการเงินที่ค่อนข้างโดดเด่นค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินอะไรพวกนี้ แล้วไพ่ Wheel of Fortune แล้วตำแหน่งบ้านที่ดิน ขึ้นสวยมากเลย คุณอาจจะ เฮงเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน ถ้าใครทำเกี่ยวกับเหล่านี้นะบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์โรงแรม หรือมีการแบ่งสรรปันส่วนมรดกอะไรให้กันเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของคุณเลยล่ะ อาจจะได้รับข่าวดีได้ผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ ใครทำกิจการส่วนตัวอยู่ ไพ่9เหรียญกุมเกณฑ์ชะตาเนี่ย เรื่องรายได้ของกิจการ เขาเรียกว่าเป็นไปได้ค่อนข้างเป็นที่น่าชื่นใจ จะมีลูกค้ามีการบอกต่อมีคนเข้ามาพบปะ ไม่ต้องโฆษณาอะไรมาก ลูกค้าก็จะเดินเข้ามาแต่มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น ตัวคุณเนี่ยกุมเงินเลยเงินวิ่งเข้ามือ แต่ไอ้หลักทรัพย์ที่อยู่กับตัวเองเนี่ย ในการเก็บรักษาทรัพย์กลับขึ้น8ถ้วย8ถ้วยนั้นแสดงว่า มีการใช้จ่ายผิดประเภทเกิดขึ้นไหม มีความเร่งด่วนหรือว่าสถาบันการเงินหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนมาจี้มาถาม ให้เอาเงินก้อนใดก้อนหนึ่งไปชดใช้คืนหรือไม่หรือคุณ ต้องมีภาระต้องไปจ่ายค่าเทอมค่าเรียนหรือเพื่อ รันงานเพราะบางคนอาจจะต้องไปจ่ายเกี่ยวกับหน้าที่การงานต้องไปเปิดทางเพิ่มหรือ ซื้ออุปกรณ์ เทคโนโลยี เรื่องการศึกษาทั้งหลายเพื่อให้งานน่ะมันรันต่อไปได้ เพราะตรงนี้ ศึกษาเรียนรู้หมายถึงค่าเทอมหมายถึง ทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคุณอาจจะต้องไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาเพิ่ม แล้วเสียเงินไปกับ ส่วนนี้เยอะเกินไปด้วยก็ได้ เพราะถ้าเงินที่จ่ายออกไปแล้วเป็น8ถ้วยนั่นแสดงว่าไม่มีความสุขที่จะจ่ายมันออกไปเหมือนจ่ายไปแล้วไม่คุ้มอ่ะ และตอนที่จ่ายอาจจะถูกใครสักคนเร่งรัดให้ต้องจ่ายอ่ะ ถูกมัดมือชกถูกตีหัวเข้าบ้านไหมถ้าคุณจะต้องจ่ายอะไรเหล่านี้อย่างที่หมอเกริ่นมา ค่าเทอมเนี่ยก็คงจะไม่มีใครตีหัวเข้าบ้านได้หรอกนอกจากว่าคุณค้างเขาไว้แล้วถึงเวลาที่คุณต้องนัดชำระธนาคารเร่งรัดให้นัดชำระถึง จุดสุดท้ายแล้วถ้าไม่นั่นก็จะมีการ ยื่นข้อ บังคับอะไรบางอย่างมาอย่างนั้น มัน คือจำใจต้องจ่าย แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนี้ล่ะ ไปทบทวนไปไล่ดูนะคะว่าถ้าคุณจะจ่ายอะไรอะไรออกไปที่มันนอกเหนือจากที่หมอบอกอ่ะ ต้องให้ ใส่ความละเอียดลงไปรอบคอบให้มากค่ะ เดี๋ยวหมอจะเปิดเพิ่มให้นะคะเราจะได้ไล่ไปทีละจุด อ่ะมาดูว่า8ถ้วยในหลักทรัพย์รายได้อ่ะไพ่ชี้แนะนำว่าอะไร ขึ้นทำพแลนนะคะ คิงถ้วย และ6ดาบ ถ้าใครวางแผนเอาอะไรเอาไว้นะเกี่ยวกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องยานพาหนะเรื่องการเดินทางคุณอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องนี้ค่ะ แล้วจ่ายออกไปแบบ วางแผนไว้หน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเหมือนมีคนมาเร่งรัดให้คุณจ่ายเพิ่มอ่ะ ถามว่าจ่ายไปแล้วคุณจะจัดการกับปัญหาได้ไหมไพ่ไทยมาแล้วว่าให้ไปตรวจสอบเกี่ยวกับเอกสารสัญญาถ้าคิดจะจ่ายอะไรต้องมีการ เซ็นเอกสารสัญญาให้ชัดเจน เพิ่มความละเอียดรอบคอบอะไรที่ไม่รู้หาที่ปรึกษาเพราะไพ่ใบนี้แทนครูบาอาจารย์แทนแพทย์แทนหมอแทน พยาบาลที่ปรึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่ อย่า ใจเร็วจ่ายออกเพราะถ้า6ดาบบอกว่า ก่อนจะจ่ายอะไรออกไปทบทวน ดึงเชงถ้าเขาเร่งรัดให้เรารีบจ่ายเนี่ยอาจจะ เจรจาจ่ายแบบช้าๆเพื่อให้เรามีเวลาทบทวนนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ ไม่รุนแรง สักเท่าไหร่นะใช้คำนี้เพราะว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายด้วยปัญหา ด้วยกาลเวลาและ มีความละเอียดรอบคอบในการที่จะจ่ายมันออกไปนะในด้านการเงินการทอง มาดูว่าตรงนี้ต้องแก้ไขอย่างไรไพ่จะชี้แนะนำอะไรนะว่า ถ้าหากต้องไปติดต่อสถาบันการเงินหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือหน้าที่การงานอะไรก็ตาม ขึ้นเดทอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่หรือเปล่านะ เพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่า อาจจะย้ายแบบรวดเร็วแบบสายฟ้าฟาดอ่ะ อาจจะมีคำสั่งย้ายมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าที่การงาน ให้คุณจบจากที่หนึ่งไปเริ่มที่ใหม่ที่ดีกว่าซึ่งคุณโดยที่คุณอาจจะไม่ตั้งตัวค่ะการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานอะไรตรงเนี้ย ความรับผิดชอบผู้หลักผู้ใหญ่แจ้งมาอะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวไว้ ตกใจรู้สึกเคว้ง ได้ยินแล้ว The Death เนี่ยได้ยินแล้วเคว้งเลยแต่จงรู้ไว้เถอะ ที่ที่ไปถ้ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรมีคำสั่งโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามเมื่อคุณปรับเปลี่ยนทำแล้ว มันจะดีกับคุณมากๆเพียงแต่ตอนหัวเรื่องอาจจะทำให้ตกใจ เพราะ มันเกิดขึ้นเร็วอะค่ะเนี่ยใบเนี้ย อะไรก็ตามในตำแหน่งที่เรารับผิดชอบอยู่ความเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จบเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่ดีกว่า เจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่า โอ้ถือว่าเป็นความตกใจที่นำมาซึ่งความ เจริญก้าวหน้านะคะ วิธีแก้ไขนะไปทำบุญเสริมเกี่ยวกับอะไรถ้าตรงเนี้ย ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างถวายน้ำ ใส่บาตรอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ น้ำอะค่ะเป็นอาหารก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นแกง หรือทำน้ำกับน้ำดื่มถวายพระ หรือบริจาคน้ำดื่มให้คน ยากไร้หรือเจอใครที่อนุเคราะห์เกี่ยวกับน้ำดื่มให้เขาได้ก็ทำไป ในตำแหน่งนี้ไปดูเรื่องหิ้งพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือทำความสะอาดบ้างถ้าจะ ย้ายหิ้งพระทำอะไร ดูฤกษ์ดูยามให้ดี ทำให้มันถูกหลัก เพื่อจะมาเสริมตรงนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ไปทำบุญลงศพ ปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญกับ ผู้ใหญ่ผู้ชาย จะถามหาเรื่องถูกหวยถูกเบอร์ไหมไม่เด่นเรื่องงานนะคะถ้าไพ่ตรงนี้เด่นเรื่องงานเรื่องรายได้ มาดูเรื่องความรักบ้างตำแหน่งความรัก ขึ้นในแฮงแมนแล้วตัวเองอ่ะเป็น9เหรียญไพ่9เหรียญเขามีความชัดเจนอยู่กับตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่เฮงอยู่กับด้านการเงิน แต่ ค่อนข้างติด อยากอยู่เงียบๆคนเดียวแฟนมีได้นะแต่อย่ามาวุ่นวายกับฉันมากต้องให้พื้นที่ส่วนตัว ต้องการความเป็นอิสระต้องการพื้นที่ส่วนตัวพอสมควรแล้วพอคู่รักคู่ครองหุ้นส่วนคู่กรณีอันนี้รวมถึงหุ้นส่วนด้วยนะขึ้นแฮงแมนนะแสดงว่าจะมีเรื่องกระทบกระทั่งจิตใจกัน หุ้นส่วน ผู้ร่วมลงทุนคู่กรณี ระวังว่า ผลประโยชน์มันจะบาดหมางใจกัน ถ้าในกรณีคู่รัก มีปัญหามีปากเสียงอะไรกันมาก่อนในเดือนกุมภาเดือนมีนามันจะพูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง มัน จะมีคนหนึ่งนะที่แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรุนแรง อีกคนหนึ่งก็อยาก ต้องการพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายมาก ความต้องการของคนสองคน ไม่ลงล็อกลงรอยเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะถอยห่าง มันจะทำให้ทุกอย่างสั่นคลอนเดี๋ยวหมอจะเปิดเพิ่มให้นะคะว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน หรือแค่ ห่างๆกันเฉยๆขึ้นเดอะสตาร์ใครอยู่ด้วยกันระวังจะได้แยกห้องนอนนะ มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ ไม่เลิกกันละค่ะก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่จะหวาดระแวงกันด้วยความสัมพันธ์ ส่วนหนึ่งอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจ่ายเงินอะไรไปแล้วทำให้คู่รักคู่ครองรู้สึก ไม่โอเคคู่รักอาจจะไปสร้างหนี้สร้างสินไว้ก้อนนึงหรือไป มีพันธะเกี่ยวกับด้านการเงินอะไรบางอย่างแล้วทำให้ เจ้าชะตาชาวราศีธนูรู้สึกไม่โอเคกับการที่จะต้องจ่ายอะไรบางอย่างออกไป ทำให้มีกระทบกระทั่งใจกันไม่ไว้วางใจกันโกรธกัน แต่ถามว่า ถึงขั้นจะเลิกลาหย่าร้างไหมเดี๋ยวต้อง คือเริ่มไม่ไว้วางใจกับการใช้จ่ายเงินน่ะ เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะระแวง คู่รักคู่ครอง ระแวงหุ้นส่วนเรื่องการใช้จ่ายด้านการเงินแต่ไม่ถึงขั้นแตกหุ้นหรอก แต่มันจะบาดหมางกัน ระแวงกันไม่ไว้ใจกันเหมือนแต่เก่าก่อน เคลียร์กันได้นะคะ พูดคุยกัน ตอนโมโหอาจจะต้องห่างๆกันสักพักนึงเดี๋ยวต่างฝ่ายต่างไปทบทวนแล้วก็จะกลับมา พูดคุยกันได้เพราะว่าทั้งผลประโยชน์ทั้ง ความรับผิดชอบหลายๆอย่างมันผูกมันมวลกันอยู่มัน คลายปมจากกันไม่ได้ความเป็นครอบครัวความเป็นกงสีความ เป็น เพื่อน ความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นกันมาเนิ่นนานอ่ะมันแกะกันไม่ออกดังนั้น ด้านความรักถ้าเป็นคู่รักคู่ครอง มีเรื่องหมางใจอาจจะเกี่ยวกับด้านการเงิน อาจจะห่างๆกันแล้วต่างฝ่ายต่างทบทวน เดี๋ยวประมาณวันที่ ราวๆวันที่ 16-17 เนี่ยทุกอย่างก็จะคลายตัว 16-17 มีนานะทุกอย่างก็จะคลายตัวจะเข้าใจกันมากขึ้น ในความเข้าใจกันมากขึ้นก็ยังอดที่จะระแวงใส่กันไม่ได้นะ อุบัติเหตุโรคภัยไม่เห็นนะคะ ใครทำงานออนไลน์ ติดต่อดีลงานประสานงาน ตำแหน่งการพบปะผู้คนค่อนข้างดีค่ะ แต่การไปพบปะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือหน่วยงานราชการอาจจะต้องทำให้คุณเหนื่อยหัวใจหน่อยไม่เหมือนกับไปพูดคุยกับ บุตรบริวารหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า คนเพศหญิงแม่ป้าย่ายายหรือว่าเจ้านายติดตัวแต่ถ้าเกิดเป็นบอสใหญ่หรือว่าหน่วยงานราชการคนในเครื่องแบบอะไรพวกเนี้ยอาจจะคุยกันยากถ้าเบาๆหน่อยเป็น เลเวลต่ำมานิดนึงระวังอาจจะได้ต้องไปคุยกับผู้หมวดจราจรเกี่ยวกับใบอะไรสักอย่างอ่ะ ดังนั้นออกเดินทางเตรียมเอกสารใบขับขี่อะไรไปให้พร้อมนะอันนี้เบาๆนะแต่ส่วนใหญ่จะไปกระทบกับ ผู้ใหญ่ พูดคุยกันยากนิดนึงเขาจะใจร้อนใส่เรา แต่ไพ่ ก็เปิดให้แล้วล่ะใจร้อนยังไงเดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้ ขอให้มีความใจเย็นเพราะว่าด้วย คนที่มี9เหรียญกุมเกณฑ์ชะตามีความหนักแน่นแล้วมีความฉลาดทางอารมณ์ในการที่จะพูดคุยจะในการที่เจรจาอยู่ อย่าเล่นไปตามเกมเขาร้อนมาก็อย่าร้อนใส่เพราะถ้าร้อนใส่แล้วเนี่ย แทนที่จะพาไปเจออะไรที่เจอจลัด มันจะได้ ฟัดกันซะก่อนเพราะเดทเนี่ยถ้าแรงเนี่ยคือแรงใส่เต็มข้อล่อเต็มแขนเลยนะ ต้องเย็นให้มาก ถือว่าหมออ่านให้ครบแล้วนะคะตรงไหนขาดตกบกพร่องอย่างไร สามารถคอมเมนต์ถามได้ แล้วหมอจะเข้ามาตอบอ้อ อีกเรื่องนึงคู่รักคู่ครองระวังสุขภาพของเธอด้วยนะคะปวดหัวไมเกรน ระบบช่องท้องเป็นอย่างไรบ้าง บางทีอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่าความไม่เข้าใจกันไปดูเรื่องสุขภาพของคู่รักคู่ครองด้วย ถามว่าเป็นอะไรแรงไหมถ้าขึ้นด้วยเดอะสตาร์เด็กถือดาบแล้วก็10เหรียญ พบหมอดียาดีค่ะแต่อาจจะได้ตรวจซ้ำเพราะตำแหน่งนี้แทนแพทย์แทนหมอ ต้องตรวจซ้ำต้องทำซ้ำแล้วคุณจะได้เจอหมอดีค่ะเพราะตรงนี้ก็แทนเรื่องหมอด้วยเช่นกัน นะ คิงถือเหรียญเนี่ย ไอ้คิงถือถ้วยเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ได้พบเจอหมอดียาดีอยู่แล้ว โอเคค่ะถือว่าอ่านจนครบละฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ตอนนี้หมอมีโปรโมชั่นดูดวง15นาที65 บาทถ้าท่านใดมีความเชื่อมั่น สามารถ โทรไลน์เข้ามาทักไลน์เข้ามา ร่วมพูดคุยกับหมอ ได้เลยค่ะเพราะว่าหมออยากดูดวงแบบชิลๆโดยไม่ต้องเปิดไพ่แบบ full option น่ะ คุยกันผ่านไพ่ มีอะไรก็พูดคุยปรึกษาภายใน15นาทีค่ะ โอเคครบเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ